เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิว หลอด แอล อีดีชิปนะครับผม
พักชมสิ่งที่น่าสนใจครู่เดียวค่ะ
สามโวลต์ DC หลอด แอล อี ดี ไข่ปลานะครับผม อันนี้ส
ทีพลัสเปิดประสบีการณ์ใหม่ของชาอู่หลง
วอร์มไว้นะครับ
หอมนุ่มสดชื่น
สามโวลต์ DC นะครับผม นี่สว่างมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ดีๆจากชาอู่หลง สบายสบายได้ทุกวัน
แป๊บนึงนะครับ
ใหม่ชาอู่หลงทีพลัส
แป๊บนึงครับ หาที่ตั้งกล้องก่อน
ใหม่มิรินดากลิ่นซอสเลมอนโซดา มาพร้อมสามวิตามินบี อร่อยซ่าแนวใหม่
อ่า
เอ ไอ เอส ห้า จี สะสมแมตช์ฟุตบอลไทยมากที่สุดกว่า หกร้อย แมตช์
แล้วก็สวิตช์ Magic bticino ด้วยครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ สองร้อยสี่สิบโวลต์แต่ผมใช้ พี ดี ซี นะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวมาต่อนะครับ ว่าไอ้นี่คือลบ ลบ ลบ ลบเข้านี่
อร่อยมีประโยชน์ต้องกล่องนี้
อันนี้ก็เหมือนกัน
ไมโล สูตรน้ำตาลน้อยกว่าแคลเซียมสองเท่าที่ส่วนผสมของมอลต์นมโกโก้
สายนี้นะครับ สายนี้ ก็เข้าขั้วบวก
ลูกลุย พร้อมประโยชน์เต็มกล่อง ลองเลย ซ่า
สว่างไหมครับนี่
สนุกได้ทุกสีกับแฟนต้าลุ้นซ่าสองต่อ สนุกซ่าผ่านอาร์
นี่ เห็นไหมครับ
โอพี Box พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ทุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาทแค่ลงทะเบียนด้วยรหัสใต้ฝากับแฟนต้าเริ่มวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะที่จังหวัดสระแก้วตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้วเข้าจับกุมหญิงอายุ
เห็นไหมครับ
สามสิบแปด ปีและหญิงอายุสามสิบห้า
นี่
ปีได้ที่บริเวณบ้านโนนหมักมุ่นตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหลังพยายามลักลอบเดินข้ามแดนจากฝั่งประเทศไทยไปยังประเทศกัมพูชา
ผมจะต่อ อันนี้ อันนี้ เข้าฐาน อันนี้เข้าอันนี้ขั้วลบเข้าลบนะครับ ส่วนอันนี้เข้าบวกนะครับเดี๋ยวจะลองดู
ทั้งสองคนสารภาพว่าจะเดินทางไปทำงานเป็นแอดมินเว็บไซต์พนันออนไลน์แห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชาจากการแนะนำของเพื่อน
ลองสองสามไป นี่สว่างมากครับผม สว่างมาก
โดยค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนถึงจังหวัดสระแก้ว
หลอดนี้ผมสั่งซื้อจาก Lazada ครับ
บริษัทเว็บไซต์พนันออนไลน์เป็นคนจัดการทุกอย่างให้
เห็นไหมครับ หลอดละยี่สิบบาทนะครับสั่งจาก Lazada นะครับ
นัดให้มาเจอบริเวณจุดพรมแดน ก่อนที่จะมีคนมารับต่อแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้
ส่งเร็วมากด้วยครับ ของของดีมากครับผม
และถูกควบคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.โคกสูงดำเนินคดีตามกฎหมาย ติดตามข่าวต่างประเทศค่ะวัคซีนไฟเซอร์จำนวนกว่า
แล้วก็สวิตช์นะครับ
สองแสนห้าหมื่น โดสที่ถูกส่งจากสเปนซึ่งถูกขนส่งทางเครื่องบินเดินทางมาถึงสนามบินโอ๊กแลนด์แล้วเมื่อวานนี้
นี่ผมจะ อันนี้ อันนี้ ผม
โดยวัคซีนนี้จะถูกส่งไปยังศูนย์วัคซีนแห่งชาติของโอ๊กแลนด์ให้ได้รับการตรวจสอบก่อนที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไปขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ในนิวซีแลนด์ต่างเร่งเปิดตัววัคซีนในขณะที่ประเทศกำลังรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่ส่งผลให้รัฐบาลต้องออกคำสั่งบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเมื่อเดือนที่แล้วขณะนี้มีชาวนิวซีแลนด์ประมาณ
อันนี้ ผมจะต่อตรง เข้าสวิตช์เลย นี่ อ่ะ ตรงนี้ต่อแล้วครับผม
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดสอย่างไรก็ตามเมืองโอ๊กแลนด์ยังคงปิดเมืองอย่างเข้มงวดเนื่องจากหน่วยงานสาธารณสุขของประเทศพยายามควบคุมการแพร่ระบาดทั้งหมด นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองหงเหลียวในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจีนเมื่อวันที่ แปดกันยายนทอร์นาโดลูกยักษ์พัดเข้าถล่มพื้นที่ดังกล่าวอย่างรุนแรงท่ามกลางท้องฟ้ามืดครึ้ม
สั่นนิด นี่ ผมต่อแล้วครับนี่ไอ้นี่ไอ้นี่เข้าอันนี้โหลดอันนี้จ่ายไฟ
ส่งผลให้หญิงคนหนึ่งถูกซากปรักหักพังพัดเข้าใส่ ทำให้ได้รับบาดเจ็บ
นะครับ
แต่เคราะห์ดีไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเป็นอันตรายถึงชีวิต
ไอ้นี่เข้านี่
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทอร์นาโดลูกนี้ได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนประชาชนเสาไฟฟ้ารวมถึงพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
แป๊บนึงนะ ไอ้นี่เข้านี่
รับชมข่าวช่วงต่อไปเวลาประมาณ
นะครับแล้วก็เปิด
สิบนาฬิกาสวัสดีค่ะ
นี่ แป๊บนึงนะหลอดหลวมไปหน่อย
ผู้หญิงที่นอนกับสามีคนอื่นทั้งทั้งที่เขามีทะเบียนสมรสคาอยู่เนี่ย มันก็เรียกชู้นั่นแหละเมย์
นี่ แป๊บนึงนะครับ ต่อยากจังเลย
แล้วเรื่องที่คุณไหมแก้วไปจัดแถลงข่าวเรื่องหย่าสรุปเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่คะคุณชนะชน
แป๊บนึง
ความขัดแย้งในครอบครัวของดิฉันบานปลายเพราะความโกรธแค้นที่ดิฉันถูกนอกใจ คำตอบของดิฉันไปตาย คุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับอุทัยพัชชัยและอ้อมอังคณาในละครจิตรักลวงโลกค่ะ
นี่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ผมจะต่อให้ดูนะครับ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ เห็นไหมครับ นี่ โอ้ นี่ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนี่ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้สวิตช์นะครับตัวขาวๆนี่ ผมจะจะอันนี้เข้าอันนี้แรงจ่ายแรงจ่ายเข้าสวิตช์สวิตช์เข้าหลอดไฟแล้วก็ไหลมาเข้าขั้วลบนะครับ นี่ แล้วเปิดจะติดนะครับแต่เอาสวิตช์ออกก่อนแป๊บนึง เริ่มจะต่อนะครับ นี่สว่างมากเลยครับ นี่ ถ้าใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อที่ Lazada ได้นะครับผม หลอดหนึ่งละยี่สิบบาทนะครับ นี่สว่างมากครับ ชอบมากเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ สำหรับช่วงนี้ผมขอลาไปก่อนสสวัสดีครับ นี่ อันนี้ผมก็ อันนี้ผมสั่งมาอันละสามสิบบาท
ต้มยำต้องมีมะนาวต้มผัดแกงทอดอะไรต้องคอยใส่ใจ right here right now
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมมารีวิวใหม่
ต้องจัดเต็มไม่ต้องกลัวร้อนหนาว งานนี้มีเธอใกล้ๆ